สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Neuro P Talk นะครับนะฮะหลังจาก ขาดหายไปนานนะครับนะฮะช่วงนี้ มี เตรียมสอนแล้วก็มีทำหนังสือด้วยนะครับ ที่เหลือก็ ชีวิตการงานปัจจุบันก็ค่อนข้างยุ่งอยู่แล้วนะครับนะฮะแล้วก็ อาจจะต้องแบ่งเวลาระบาย ความเครียดด้วยการเล่นกีฬาหรือว่าเล่นเกมบ้างนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามานั่งทำสไลด์พูดหรือว่า จะพูดสดก็เกรงว่าจะ เสียอรรถรสหรือว่ายังพูดไม่เก่งยังสรุปความไม่ได้นะฮะก็เลย ใช้วิธีใช้สไลด์ช่วยไปก่อนนะครับนะฮะ โอเควันนี้พอดีมีประเด็นว่ามีคนถามเข้ามาใน ใน message box เนี่ยนะครับบอกว่า มันมีคนที่ปวดหัวแล้วก็กินยาแล้วก็ไปเสียชีวิตเนี่ยนะครับนะฮะเขาก็เลยอยากรู้ว่าเออมัน ปวดหัวเนี่ยมันทำให้เสียชีวิต ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้หมอก็ไม่รู้จะจะตอบยังไงดีนะเพราะว่าเอาจริงๆคือ อะไรก็ตามเนี่ย นะครับเสียชีวิตเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ร่างกายคนเราเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะนะครับสิ่งมีชีวิตเนี่ยมัน มีระบบ นะครับควบคุมการทำงานแบบเขาเรียกว่าเป็น เป็นชีวภาพนะครับนะฮะการที่เลือดไหลเวียนอยู่ในร่างกายหัวใจ ไปเลี้ยงสมองไปเลี้ยงไตไปเลี้ยงตับ อะไรเงี้ยนะครับเลี้ยงทั่วร่างกายเนี่ยนะครับมัน เป็น ระบบ ชีวะระบบหมุนเวียนนะครับฉะนั้น มันไม่ได้มีอายุการใช้งานแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้กี่รอบหรือว่าหมุนเวียนกี่รอบแล้วมันมีอายุ ไขที่ เจาะจงตายตัวอย่างนั้นนะครับนะฮะฉะนั้น ความเสื่อมถอยนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก พันธุกรรมหรือความเสื่อมตาม โรคสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับกระตุ้นเนี่ยมันเกิดได้ทุกเมื่อนะครับเอาจริงๆคือแม้กระทั่ง นอนหลับไปเนี่ย นะครับ เสียชีวิตได้ไหมครับก็ได้นะอืม นะ วันนี้ถ่ายท้องไปพรุ่งนี้ เสียชีวิตได้ไหมก็ก็ได้นะจริงๆมันคือทุกอย่างมันมันเสียชีวิตได้หมดนะครับนะฮะก็ เพราะว่ามันอะไรก็ตามเนี่ยมันกระตุ้นให้หัวใจระบบความดัน มันรวนได้นะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ มักจะมีปัญหาด้วยโรคของระบบหัวใจและหลอดเลือดเป็นหลักนะครับถึงจะทำให้เสียชีวิตนะครับแต่ปวดหัวกระตุ้นได้ไหมเดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะครับนะ แฟนคลับทาง Psychiatrist ทีนี่ก็มีถามนะเอาไว้เดี๋ยวจะทำสไลด์เกี่ยวกับอ่าเดี๋ยวก็ทำ present เกี่ยวกับเรื่องของของจิตเวชจิตวิทยาบ้างนะครับพอดีช่วงนี้อย่างที่บอกนะมันยุ่งๆ โจทย์วันนี้ก็ง่ายๆนะ ปวดศีรษะ ไปหาหมอ ก็ตรวจแล้วล่ะนะครับตรวจ ได้ยามาทาน แต่กลับมาบ้านเนี่ยดันเสียชีวิตเนี่ยมันยังไงนะ อย่างที่บอกนะครับคือหมอทำงานเกี่ยวกับพวก เอาง่ายคือหลักๆเลยก็คือพวกพวกระบบหลอดเลือดนะครับหลอดเลือดสมองหลอดเลือด ต้นคอหลอดเลือดจากหัวใจไปเลี้ยงสมองเนี่ย นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้ามีปัญหา ระบบพวกหลอดเลือดเนี่ยมักอาการมักจะฉับพลันนะครับนะฮะนะเมื่อวานทำงานได้ นะครับนะฮะแล้วก็ออกกำลังกายตามปกตินะครับนะไปเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยพูดคุยไปเที่ยวได้เงี้ยเออทำไมไม่เป็นไรแล้วก็อยู่ดีทำไมเป็นเนี่ย ก็ ก็ต้องบอกเขาก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆการที่เรา เอาง่ายคือเดินทำงานหรือแม้กระทั่งเราเรียกกันว่าแข็งแรงเนี่ยนะครับนะฮะ นะ วิ่งได้ขึ้นลงบันไดได้เล่นกีฬาได้ยกน้ำหนักได้เนี่ยแข็งแรงเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้แปลว่าคนแข็งแรงเนี่ยสุขภาพดีนะฮะอันนี้เรารู้กันนะครับสุขภาพดีคืออะไรสุขภาพดีก็คือไม่ไม่ได้มีภาวะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับโอเคคนเป็นนักกีฬาคนแข็งแรงเขาอาจจะเป็นภูมิแพ้ก็ได้ใช่ไหมเขาอาจจะอ่าเป็นโรคอ่าข้อบางอย่างหรือว่าเป็นโรค ใดๆก็ตามได้เหมือนกันแต่ว่าโอเคแข็งแรงสมรรถนะอ่าคล้ายๆว่า อ่า ออกแรงอะไรเงี้ยทำงานอะไรได้นะครับนะฮะแต่สุขภาพดีเนี่ยก็คือความไม่มีโรคใดๆซึ่งก็ไม่เกี่ยวกันถูกไหมคือบางคนบางคนแข็งแรงแต่ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเป็นโรคได้นะครับใช่ไหมฮะนะโอเคแข็งแรงดีสุขภาพดีไม่มีโรคนะครับ ก็อาจจะไม่ได้แปลว่าสมรรถนภาพดีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางครั้งไอ้ที่เราบอกแข็งแรงเนี่ยคือเราไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้ใช้ ร่างกาย อ่าห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคคงเราคงไม่มีใครใช้ร่างกาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วถ้าไม่ได้เป็นแบบนักวิ่งโอลิมปิกหรือว่าเป็นนักกีฬาที่แบบว่าโอ้โหจะต้อง มีทั้งความอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นอกจากอ่าสมรรถนภาพทางร่างกายดีแล้วก็ยังต้องมีความ อ่า ทนทานต่อภาวะสเตรสอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง พวกนี้เวลาเวลาไปตรวจกับหมอเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะตรวจสมรรถนภาพของหัวใจเป็นหลักถูกไหมครับให้วิ่งสายพานเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเหมือนที่อ่าเราเหมือนอ่าถ้าเป็นนักกีฬาเวลาจะเซ็น สัญญาเข้าต้นสังกัดเนี่ยเขาก็ต้องมีการตรวจสมรรถนภาพละเอียดคือเขาไม่เอาแค่ว่าแข็งแรงดีถูกไหมแข็งแรงดีหรือว่าไม่มีโรคอะไรเงี้ยสุขภาพแข็งแรงดีไม่ใช่เขาต้องการนักกีฬาที่มี สมรรถนภาพดีด้วยเขาก็ต้องไปตรวจสมรรถนภาพละเอียดนะครับแต่แม้กระทั่งตรวจพวกนี้หมดแล้วเนี่ยแข็งแรงดีสุขภาพดีไม่มีโรคสมรรถนภาพดีโอ้โหวิ่งสายพานได้นะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีโรคนะ นะครับเพราะโรคเนี่ยมัน มันมีความหลากหลายแล้วมีความ อ่าเขาเรียกว่า จะพูดว่าซับซ้อนหรือว่า อ่าเชิงนั้นก็ได้นะครับนะฮะ นะครับ แม้ว่าจะตรวจมาแล้วเนี่ยปัญหาคือบางครั้งเนี่ยโรคนั้นอาจจะยังไม่แสดงก็ได้เช่นยกตัวอย่างบางคนเป็น โรคกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติซึ่งอาจจะมีอ่า มีการแสดงอาการออกช่วง วัยผู้ใหญ่ตอนต้นก็ได้หรือว่าช่วงเริ่มมีอายุก็จะแสดงออกเร็วกว่าคนปกติหน่อย นะครับซึ่งตอนเด็กก็แข็งแรงวิ่งได้นะครับโรคทางสมองหลายโรคเหมือนกันโรคเพราะว่าสมองเสื่อมสมองน้อยเสื่อมบางโรคเนี่ยนะครับตอนช่วงอายุน้อยๆเนี่ยไม่มีอาการ นะครับหรือว่าแม้กระทั่งโรคพวกโรคเรื้อรังทั่วๆไปอะโรคเบาหวานความดันไขมันเนี่ยพวกนี้มันก็คือมันมีการ เริ่ม เป็นเนี่ยมาสิบ ยี่สิบปีเนี่ยกว่าที่จะมีปัญหากระทบ กับอวัยวะหรือหลอดเลือดเนี่ยนะครับนะฮะ ฉะนั้นต่อให้คุณแข็งแรงสุขภาพดีหรือว่าสมรรถนภาพดีเนี่ยนะครับไม่ได้บอกว่า ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับยกเว้นว่าคุณจะตรวจละเอียดตรวจทุกอย่างจริงนะครับตรวจเลือดตรวจพันธุกรรมนะครับสแกน นะครับเป็นประจำนะต้องใช้คำว่าเป็นประจำด้วยไม่ใช่ว่าครั้งเดียวแล้วบอกว่าไม่มีโรคแล้วไม่ใช่นะครับนะฮะฉะนั้น การที่บางครั้งคนเรามีอาการอะไรผิดปกติเนี่ย นะครับ ก็ บางทีอาจจะยังไม่ได้ระบุเป็นโรคได้ชัดเจนหรืออาจจะมีแหละแต่ว่าบางทียังตรวจไม่เจอก็เป็นไปได้นะครับนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับอาการแล้วก็การแสดงออกแล้วก็ระยะเวลาของแต่ละโรคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ไปดูเลยย้อนมานะ ก็คือเราไปดูที่เสียชีวิตก่อนนะครับอะไรที่มันอยู่ดีที่ที่ทำให้เสียชีวิตแล้วก็โรคทางสมองเนี่ยมีไหมเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับอะไรที่ก็ตามเนี่ยที่ทำให้เสียชีวิตกระทันหันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่ตัวหัวใจมีปัญหา นะครับนะฮะซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แสดงอาการมาออกนะครับไม่ไม่ได้มีแสดงอาการเตือนมาก่อนก็ได้โอเคเราอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยอ่าเป็น คนที่เป็นโรคหัวใจเรื้อรังอาจจะมีเหนื่อยง่ายแน่นหน้าอก หรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเต้นเร็วเต้นช้าใช่ซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะมีนะแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือพวกนี้ก็ไม่ไม่แสดงอาการเลยนะครับแล้วก็ยกเว้นว่าเออเราไป ตรวจเจอ ก่อนนะครับนะฮะเช่นพวก ยกตัวอย่างนะพวกหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับนะกล้ามเนื้อหัวใจมีปัญหานะครับจากสาเหตุ ใดๆก็ตามเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับนะฮะ นะครับลิ้นหัวใจผิดปกตินะครับนะฮะหรือว่า มีปัญหาเกี่ยวกับ กล้ามเนื้อหัวใจที่เกิดจากโรคประจำตัวนะครับเบาหวานความดันไขมันมันทำให้ตัวหลอดเลือดที่มันไปเลี้ยงหัวใจเองเนี่ยมัน เริ่มแคบลงแล้วก็ตีบนะครับนะฮะเหมือนกับพวกหลอดเลือดสมองเนี่ยนะครับนะฮะนะครับแต่โอเคถ้ามันเกิดกับหัวใจเนี่ยอย่างที่เรารู้กันคือหัวใจมันเป็นอวัยวะที่มันบีบนะครับ เลือดไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายฉะนั้นถ้าหัวใจมีปัญหาบีบตัวไม่ดีนะครับเต้นผิดจังหวะ นะครับนะหรือว่าลักษณะว่าลิ้นมันมีปัญหาจน การบีบตัวมันเกิดภาวะอุดกั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็มีปัญหาได้นะครับสามารถเสียชีวิตเมื่อไหร่ก็ได้นะครับนะฮะหลังตื่นนอนนะครับนอนหลับดับตื่นตื่นนอนกลนสะดุ้งตื่นนะครับช่วงเช้า นะครับ อ ออกแรงไม่ออกแรงนั่งเฉยๆอะไรพวกนี้มันเป็นไม่หมดเล่นกีฬานะครับนะฮะนักกีฬาที่วิ่งอยู่ในสนามก็ มีหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการเต้นผิดจังหวะที่ ทำว่าทำให้หัวใจมันไม่สามารถที่จะบีบตัวเป็นจังหวะส่งเลือดไปเลี้ยงตามสมองได้คนไข้คนไข้ก็หมดสตินะครับนะฮะ มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นโรคทางระบบประสาทนะครับนะฮะที่ทำให้อาจจะเสียชีวิตทางอย่างกระทันหันได้นะครับซึ่งจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยจะบอกว่าเป็นโรคที่ระบบประสาทเองเนี่ยนะครับบางตำแหน่งของสมองเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่ามันไวต่อ ต่อการไปกระตุ้นหัวใจนะครับทำให้มีปัญหาเรื่องของความดันที่ขึ้นขึ้นลงลงหรือว่าจังหวะอัตราการเต้นของหัวใจมีปัญหาหรือแม้กระทั่งว่าไปกระตุ้นแล้วทำให้ตัวกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันผิดปกติไปได้นะครับนะฮะซึ่ง พวกนี้ส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นโรคที่ฉับพลันเนี่ยมักจะเกิดจากการที่หลอดเลือดมีปัญหานี่แหละนะครับนะฮะก็คือพวก ส่วนใหญ่จะเป็นเส้นเลือดแตกใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันก็คือเส้นเลือดแตกมันก็จะเกิดเป็น สมอง เรามันเป็น ตัวเนื้อเยื่ออยู่ในโพรงกะโหลกถูกไหมครับนะครับมีเส้นเลือดแตกแล้วมันก็จะบวมขึ้นมาแบบฉับพลันพวกนี้มันก็จะไปเบียดรอนเนื้อสมองแล้วก็มันก็จะกระตุ้นให้หัวใจเนี่ยมันต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อส่งเลือดไปเลี้ยงสมองฉะนั้นมันก็จะทำให้คนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของหัวใจอยู่แล้วเนี่ยนะครับทำให้เกิดความผิดปกติหรือหัวใจรวนไม่ว่าจะเป็นจังหวะหรือการบีบตัวเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับนะฮะ โดยเฉพาะสมองส่วน ชั้น อ่าเป็นขมับที่มันอยู่ทางด้านในนะครับนอกจากขมับส่วนหน้านะครับขมับกีบข้างเนี่ยนะครับมันก็จะมีส่วนที่มันลึกเข้าไปนะครับส่วนนี้ถ้ามัน มีหลอดเลือดฝอยๆหลอดเลือดใหญ่เนี่ยแตกแล้วก็โดนกระทบส่วนนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะตุ้นกระตุ้นให้หัวใจเนี่ยมันทำงานผิดปกติได้นะครับนะฮะ ความผิดปกติของสมองที่ทำให้ส่งผลถึงขั้นเสียชีวิตเลยเนี่ยจริงๆมันพบได้ค่อนข้างน้อยมากนะครับนะฮะซึ่งอย่างที่บอกนะส่วนใหญ่มันมักจะเป็นความผิดปกติของระบบหลอดเลือดในสมองเองนะครับซึ่งก็ มักจะเป็น พวกหลอดเลือดแตกเป็นหลักนะครับหลอดเลือดที่ผิวสมองนะครับหลอดเลือดที่อยู่ในเนื้อสมองนะครับแล้วก็เกิดการแตกนะครับอย่างฉับพลันแล้วก็ทำให้เกิด ความดันหรือกดเบียดเนื้อสมองนะครับนะพวกนี้มันจะส่งผลไปโดยตรงกับพวกระบบหัวใจนะครับนะฮะซึ่ง ความผิดปกติพวกนี้อย่างที่บอกนะมันมันเจอได้น้อยมากนะครับยกเว้นว่าส่วนหนึ่งบางคนก็จะมีปัญหาตัวหัวใจร่วมด้วยนะครับนะครับมันถึงจะ มีโอกาสที่จะส่งผลได้นะครับเพราะว่าเอาง่ายๆคือ ถ้าเกิดความผิดปกติที่สมองเองโดยที่หัวใจไม่ได้มีปัญหาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มักจะไม่ถึงขั้นว่าจะทำให้เสียชีวิตฉับพลันนะครับนะฮะ นะครับ นอกเหนือจากพวกหลอดเลือดแล้วเนี่ยที่เหลือมันก็จะเป็นพวก ก้อนนะครับนะฮะหรือว่าเป็นซิสที่มักจะเกิด การขยายตัวแล้วก็กดเบียดหรือว่าอยู่ตรงบริเวณแถวแถว ก้านสมองนะครับนะฮะเพราะอย่างที่รู้กันก้านสมองมันก็ควบคุมเกี่ยวกับการหายใจหรือว่า ระบบควบคุมอัตโนมัติไปที่ระบบหัวใจอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะโดยเฉพาะ บริเวณ ก้านสมองส่วนล่างๆเนี่ยนะครับนะฮะนะครับบางคนเนี่ยมีซีสอยู่ซึ่งบางทีตัวซีสเนี่ยมันอาจจะลอยอยู่ในโพรงน้ำนะครับนะฮะบางคนมันไปกดตรง ซีสมันไปอุดตรง คล้ายๆว่า ด้านหลังก้านสมองนะครับซึ่งมันก็จะเป็นรูระบายเล็กๆอยู่เนี่ยนะครับนะฮะถ้ามันกั้นแล้วมันก็จะทำให้ น้ำไขสันหลังในสมองเนี่ยนะครับนะฮะ มันระบายไม่ได้แล้วก็เกิดการบวมแล้วก็ทำให้เนื้อสมองก้านสมองมันโดนเหมือนโดนกดเบียดไปด้วยนะครับนะฮะ ที่เหลือมันก็จะเป็นพวกเยื่อหุ้มสมองอักเสบแล้วนะครับซึ่งเยื่อหุ้มสมองอักเสบเนี่ยปัจจุบันเนื่องจากว่าเวลาเรามีปวดหัวมีไข้อะไรเงี้ยเราก็จะเข้าถึงการรักษาเร็วขึ้นนะครับฉะนั้นเราจะเจอได้น้อยแล้วว่าไอ้เยื่อหุ้มสมองอักเสบเนี่ยจนถึงขั้นเสียชีวิต นะครับนะฮะเพราะว่า ปัจจุบันเราเข้าถึงการรักษาได้เร็วขึ้นนะครับนะฮะพวกนี้ก็จะมีไข้มีปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนซึมลงอะไรเงี้ยนะครับนะฮะนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือไปหาหมอมาแล้วแล้วก็ได้ยามาทานนะครับนะฮะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าอย่างที่บอกนะปวดหัวมันมีหลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นปวดหัว ที่ไม่ได้สงสัยว่ามีรอยโรคเองก็มีโอ้โหเป็น ห้าถึงสิบโรคนะครับนะที่เจอบ่อยๆนะเจอไม่บ่อยนี่มีอีกเยอะเลยนะครับนะครับนะครับ หรือว่าปวดศีรษะแบบสงสัยว่าจะมีความผิดปกติในสมองเนี่ยจริงๆแม่งก็มีอยู่หลายโรคเลยนะครับนะฮะนะครับ นะฉะนั้นแต่ละครั้งเนี่ยเวลาปวดศีรษะเนี่ยมันก็ต้องประเมินไปแต่ละครั้งไปว่ามัน อาการปวดหัว นะครับอาการร่วมนะครับนะ มัน มันเข้าได้กับโรคอะไรฉะนั้นเวลาเวลาคนไข้มาหาหมอเรื่องปวดหัวเนี่ยนะครับก็ ก็จะต้องมีการประเมินกันระดับหนึ่งนะครับไปหาหมอเนี่ยผมก็จะบอกอย่างนี้เสมอว่าเออปวดหัวเนี่ยมันเป็น มันเป็นอาการที่มันจะต้อง ช่วยช่วยแชร์กันระหว่างหมอกับคนไข้นะครับนะฮะ คือคนไข้ก็ต้อง คือหมอก็ต้องถามแล้วก็คนไข้ก็ต้องเล่าอาการด้วยส่วนหนึ่งนะครับนะฮะบางครั้งคนไข้อาจจะเล่าไม่ถูกหมอก็ต้องเริ่มมีตัว checklist ให้เช่น ปวดหัวด้วยนะครับตำแหน่งตรงไหนนะครับมีร้าวไปไหนนะครับอาการอย่างอื่นร่วมที่สัมพันธ์กับตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยคืออะไรนะครับนะ มีปวดมานานแค่ไหนแล้วปวดปวดเป็นเป็นหายหายปวดหนักปวดรุนแรง มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็มันก็คือต้องคนไข้ก็ต้องอธิบายหรือว่าต้องตอบได้ระดับหนึ่งหรือว่าบางทีคนไข้อาจจะ นึกไม่ออก หรือว่า มันนานมาแล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็แต่ว่าถ้ามีอาการร่วมอะไรเงี้ยต้องบอกด้วยเช่นมีไข้อย่างเงี้ย ปวดหัวนี่มีไข้กับไม่มีไข้มันก็จะจะคนละโรคหรือหลายโรคเลยนะครับนะฮะ ปวดรุนแรงฉับพลันตำแหน่งตรงไหนมีอาการอย่างอื่นการมองเห็นลดลงไหมคลื่นไส้อาเจียนหรือเปล่านะครับ มีอาการอย่างอื่นผิดปกติมาก่อนหรือเปล่าเช่นอาจจะอ่อนเพลียทานอาหารไม่ได้ เพราะว่าเอาจริงๆคือโรคระบบต่างๆของร่างกายเนี่ยถ้ามีปัญหามันก็ปวดหัวมึนหัวได้หมดถูกไหมครับนอนนอนไม่หลับนอนไม่พอยังมึนหัวเลยถูกไหม คนเป็นโรคตับโรคไต นะครับไม่สบายจุดอื่นจริงๆมันก็ปวดหัวมึนหัวได้หมดฉะนั้นอาการปวดหัวเนี่ยเป็นอาการที่บางครั้ง วินิจฉัยได้ไม่ง่ายแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยมีความแตกต่างกันเยอะนะครับนะฮะก็ต้องขึ้นอยู่กับ การเล่าประวัติของคนไข้แล้วก็หมอที่ซักประวัติด้วยแล้วก็รวมถึงการตรวจ ว่าปวดหัวตรงนั้นจุดนั้นสงสัยอะไรสงสัยมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับนะฮะนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่หมอก็จะตรวจดูว่าคนไข้ รูม่านตาการกรอกตาเป็นยังไงนะครับใบหน้าชา เปรี้ยวโอ้ไม่ดีได้ยินไม่ดีหรือเปล่าตรวจต้นคอนะครับนะตรวจแขนขาตรวจการทรงตัวนะครับนะ ประมาณนี้เพื่อดูว่ามัน มีอะไรกระทบโครงสร้างที่ทำให้ปวดศีรษะหรือเปล่าเช่นก็คือพวก หลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำในสมองนะครับนะฮะเยื่อหุ้มสมองนะครับนะ เส้นประสาทที่ควบคุมการกรอกตานะ กรอกไปกรอกมาซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างดูไฟฉายดูว่ามันดูม่านตาตอบสนองเท่ากันไหมนะครับนะกล้ามเนื้อรอบๆศีรษะ ไซนัสรอบๆศีรษะว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับนะ ปัญหามันคืออะไรครับปัญหาคือบางตำแหน่งในสมองเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยไม่ได้มีอาการ ผิดปกติแสดงแล้วก็บางครั้งก็ตรวจไม่เจอนะครับนะฮะอย่างที่บอกนะคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเช่นคนที่เป็นก้อนในสมองเนี่ยนะครับถ้าก้อนนั้นเนี่ยมันเกิดอยู่ในรอนสมองแล้วมันก้อนมันใหญ่ อย่างเงี้ย ก็ไม่ปวดหัวก็ได้นะครับ มันจะปวดหัวเมื่อไหร่ครับ มันจะปวดหัวเมื่อก้อนเนี่ยมันโตขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นคนเดินไปเดินมาถามว่ามีก้อนในสมองได้ไหมได้นะครับ ได้นะ ไม่มีปวดหัวไม่ไม่มีอาการอะไรผิดปกติเลยเดินได้ปกติมีก้อนในสมองได้ไหมได้ครับนะฮะ มันจะมีอาการปวดหัวก็ต่อเมื่อก้อนนั้นเนี่ยมันขยายตัวจนทำให้หลอดสมองเนี่ยมันเบียดเบียดเยื่อหุ้มสมองนะครับ เบียดเยื่อหุ้มสมองก็คือมันใหญ่ขึ้นแหละพูดง่ายๆนะครับ นะหรือว่ามันโดนหลอดเลือด เพราะว่าสมองเรามันก็จะมีหลอดเลือดวิ่งไปวิ่งมาถูกไหมครับ มันก็จะมีหลอดเลือดวิ่งไปวิ่งมาถูกไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่ก้อนเนี่ยมันกดเข้าไปที่หลอดเลือด มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ คือเนื้อสมองมันจะบวมหรือว่าขาดเลือด มันถึงมีอาการนะ แต่ว่าเอาจริงคือบางครั้ง ก้อนในสมองเนี่ยบางที มันจะไม่มีอาการก็ได้ ซึ่งตอนนั้นมันจะยังไม่ปวดไง นะครับนะฮะแต่พอปวดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่หมอก็จะตรวจดูว่าอย่างที่บอกนะ มีอ่อนแรงแขนขาโทนกล้ามเนื้อขึ้นหรือเปล่ากรอกตา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ก้อน ทำให้เกิดอาการปวดหัวเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะใช้คำว่าส่วนใหญ่มันมักจะมีอาการนะครับ บางตำแหน่งบางทีมันหลบอยู่ตามโพรงน้ำ นะครับนะดอนสมองทางด้านหลังอะไรพวกนี้บางทีมันช่วงแรกมันมันไม่มีอาการ นะครับนะฮะไม่มีอาการอะไรปกติแต่ส่วนใหญ่เวลามันปวดแล้วแปลว่ามันบวมละมันกระทบชิ่งเส้นประสาทหรือว่าเยื่อหุ้มสมองละนะครับนะฮะ นะครับบางครั้งเนี่ย ก็จะมี ก้อนมาพร้อมกับอาการปวดที่มากแล้วก็ไม่หายนะครับนะฮะอันนี้ก็ต้องอาศัยการ ตรวจแล้วก็ติดตามด้วยนะครับในรายที่สงสัยก็อย่างที่บอกกันอย่างที่รู้กันก็คงต้องสแกนสมองนะครับนะฮะ หรือบางคนมันเป็นลักษณะว่าเป็น หลอดเลือดขดตัวผิดปกติอะไรเงี้ยพวกนี้มันบางครั้งช่วงแรกมันไม่มีอาการ หรืออาการเป็นและหายได้ไม่มีอาการอ่อนแรงไม่มีอาการอย่างอื่นที่ชวนสงสัยว่าจะมีปัญหาในสมองนะครับนะฮะ กลุ่มหลอดเลือดหดตัวผิดปกติ นะครับพวกนี้เนี่ยบางที เกิดขึ้นชั่วคราวนะครับกินอะไรกระตุ้นกินยาบางอย่างยา ที่มีผลก็แค่ว่าขยายหลอดเลือดหดหลอดเลือดนะครับยากลุ่มยาฮอร์โมนยา กระตุ้นสมองยาสารสื่อประสาทแล้วก็รวมถึงยาพวกยา ที่มันมีผลกระตุ้นสมองนะครับ กลุ่มยาเสพติดใดๆทั้งหลายนะครับนะฮะ พวกนี้ทำให้หลอดเลือดผิดปกติได้นะครับหดตัวขยายตัวผิดปกติได้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกความดันในสมองอาจจะทั้งสูงแล้วก็ต่ำนะครับนะฮะ นะครับพวกนี้จริงมันถามว่ามันก็จะมีภาวะหลายอย่างรวมถึงยาบางอย่างเนี่ยทำให้เกิดอาการแบบนี้ได้ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สงสัยซึ่ง อย่างที่บอกก็คืออาการปวดหัวโดยที่ บางครั้งไม่ได้มีอาการอะไรอื่นผิดปกติเนี่ยนะครับมันก็เจอ โรคพวกนี้ได้ฉะนั้นแล้ว ก็ต้องมีการติดตามอาการปวดหัวนะครับนะฮะกินยาแล้วหายไหม นะครับนะฮะ มีอาการอย่างอื่น โผล่ขึ้นมาหรือเปล่า นะครับนะฮะ นะครับแต่อย่างไรก็ตามอาการปวดหัวที่ฉับพลันนะครับ จากพวกหลอดเลือดแตกพวกอะไรก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่มักจะตรวจแล้วมีปัญหา ทางสมองที่เห็นได้ชัดนะนะครับ ก็คือเช่นเวลาเลือดออกแล้วหรือว่ามีก้อนกดเนื้อสมองแล้วปวดหัวแล้วเนี่ยนะครับ มักจะมีอาการที่มันเห็นได้ชัดนะครับนะฮะ ถ้ายังไม่มีอาการที่เห็นได้ชัดก็อาจจะมีแต่บางครั้งมันยังตรวจไม่ได้เพราะมันยังไม่กระทบพวก เยื่อหุ้มสมองเส้นประสาทสมองอะไรเงี้ยนะครับนะฮะ ฉะนั้นอันนี้มันก็ต้องอาศัยการติดตามแล้วก็ มีการตรวจนะครับจะเร็วจะช้าแล้วแต่ แต่ละคน นะฮะนี่มันตอบยากเลยนะครับนะแต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยก็มักจะไม่ได้ทำให้ เกิดการเสียชีวิตฉับพลัน ซะทีเดียวนะครับนะฮะมันก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆหรือหลายๆอย่างร่วมๆกัน นะครับ อืม โอเคครับก็จบแล้วนะครับนะประเด็นก็จริงๆไม่มีอะไรนะพอดีมีคนมาถามเฉยว่าปวดหัวนี่ทำให้เสียชีวิตได้หรือเปล่านะ ก็ได้นะครับแต่ว่ามันน้อยมากนะเอาจริงๆคือแม้กระทั่งเรานอนหลับกลางคืนเนี่ยตื่นมาก็เสียชีวิตได้นะครับนะถ้า พื้นฐานเรามีโรคอยู่นะครับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดซึ่งบางครั้งพวกนี้เนี่ยถ้าไม่ตรวจเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่านะครับแม้กระทั่งแข็งแรงดี สุขภาพดี นะครับหรือสมรรถนภาพดี ไม่ได้บอกว่ามีโรคนะครับนะจะตรวจรู้ได้ไงว่ามีโรคอันนี้มันตอบยากเพราะว่าหมอก็ไม่สามารถที่จะ ตรวจละเอียดหรือทุกอย่างได้ภายในการตรวจวินิจฉัยใน ครั้งเดียวที่เราจะรู้โรคโดยที่เรายังไม่มีอาการอะไรผิดปกตินะเพราะโรคคนเรามันหลากหลายมากแล้วก็มันไม่รู้ว่าจะแสดงออกเมื่อไหร่ นะครับนะฉะนั้นแล้ว การหมั่น check up สุขภาพนะครับนะสามสิบห้า สี่สิบ นะหลังจากสี่สิบนี่ก็ต้องถี่ขึ้นนะครับนะเป็นสิ่งสำคัญนะครับนะ ความดันนะครับ นะหัวใจ นะครับหลอดเลือด นะโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันแฝงน้ำหนักตัวเกินนอนกรนนะครับพวกนี้มันมีผลต่อการ มีมีผลต่อการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดหมดนะครับนะ โอเค ก็วันนี้อาจจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ตามก็ถ้ามีเวลาจะมาไลฟ์บ่อยขึ้นนะจริงๆช่วง ต้นปีเนี่ยมี เตรียมสอนแล้วก็ทำหนังสือด้วยก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่นะครับนะโอเค topic ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นของ ทาง psychiatrist ทีมั่งนะครับนะเรื่องของน่าจะเรื่องยาซึมเศร้านะเห็นมีประเด็นมีคนส่งมาถามบ่อยเหลือเกินนะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะโอเคขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะ